จริงเมื่อวาน2วันก่อนฝนตกเนาะฝนตกแล้วเมื่อคืนนี้เมื่อวานนี้ก็จะมีพายุหิมะขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ แล้ววันนี้ก็เลยเมื่อคืนนี้หิมะตกนะคะอันนี้หิมะที่เหลือจากเมื่อคืนนะคะไม่ใช่เพิ่งตกนะคะ นี่หิมะที่เหลือตก ที่ยังค้างอยู่เนาะ วันนี้ก็ยังติดลบอยู่ที่10องศานะคะ ติดลบ10องศาเดี๋ยว พี่ Seo พามาเลาะข้างถนนข้างหมู่บ้านเนาะ เลาะขึ้นไปนิดนึงตรงเนี้ย ก็จะพาเลาะกลับละเพราะว่า วันนี้ มีประชุมต่อนะคะ ก็จะประมาณนี้ดูบรรยากาศนะคะดูบรรยากาศความหนาวเย็นนะคะ ดูบรรยากาศความหนาวเย็น เห็นต้นไม้ไหมเอ่ยหิมะทั้งนั้นเลยนะคะเนี่ยหิมะ บนภูเขานะคะ ก็จะประมาณนี้ เอาความหนาวเย็น เอาความหนาวเย็นชุ่มฉ่ำมาฝากนะคะ เห็นหิมะละเอียดละเอียดอย่างเงี้ยนึกถึงอะไรเอ่ย นึกถึงว่าถ้าเอาน้ำแดงมาราดกับนมเนาะก็จะกลายเป็นน้ำแข็งใสบ้านเราใช่ไหม มาใหม่ๆพี่ Seo ก็เคยกินนี่นะคะสวยไหม หิมะเกาะอยู่บนต้นสนต้นสนนี้จะไม่ตายนะคะจะไม่ตายพอหมดฤดูหน้าหนาว หน้าหนาวมันก็จะ ใบมันก็จะเขียวขึ้นมาอีกนะคะ ก็จะโตขึ้นมาอีก นี่เดินเลาะริมคลองนะคะ เดินเลาะริมคลองค่ะ เห็นไหมสวยไหม หิมะขาวโพลนเลยนะคะ เจ้าหน้าที่เรียกแล้วว่า จะเล่นอยู่ตรงนั้นเหรอไม่รีบเหรอว่างั้นโอเคเดี๋ยวกำลังจะไปค่ะแป๊บหนึ่งนะคะ ดูหิมะก่อนนี่นะคะ เมื่อก่อนเราจะจอดรถตรงนี้แต่ตอนนี้ ไม่สามารถจอดได้ละ เป็นที่ของ ส่วนบุคคลไปละ นี่นะคะโอเค จบที่หิมะขาวโพลนตรงนี้อันนี้ไม่ตายนะคะเดี๋ยวพอหิมะหมดมันก็จะเกิดขึ้นมาอีกนะคะ